สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับ Martinlee รุ่น เอส ดี สี่ หนึ่ง ดี สวยมากตัวนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรง dreadnought นะครับผมทรงเต็มแล้วก็จะมีภาคไฟฟ้าในตัวด้วย มี tuner ในตัวพร้อมเลยนะครับผมสำหรับท่านที่หากีตาร์แบบเราไม่ต้องไปหาซื้อ tuner มาเพิ่ม มันมีให้ในนี้ครบเซตหมดเลย โดยที่เราซื้อไปเราก็ตั้งสายในนี้ได้เลย แล้วก็เปิดต่อเข้ากับตู้แอมป์ตัวนี้จะเป็นโปร่งไฟฟ้าขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูก่อน เดี๋ยวค่อยว่ารายละเอียดกันอีกที โอเค อืม ตัวนี้เสียงค่อนข้างจะนุ่มๆหน่อยสำหรับกีตาร์ไอ้ทรง dreadnought อะเสียงมันจะออกเป็นประมาณนี้แหละ คือแบบนุ่มๆเบสอุ่นๆ จะเป็นเอกลักษณ์ของทรง dreadnought เลย อ่า ตัวนี้น่าเล่นมากครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกัน ตัวนี้ Martinlee สี่สิบเอ็ด ดี นะครับผมจะเป็นลูกบิดเหล็กตัน ข้างหลังเคลือบเงา อ่า ตัวนี้เป็นเคลือบเงาครับผม ข้างหลังเป็นสีดำ สวยมาก นี่ สวย แล้วก็มี tuner แล้วก็ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับผมสำหรับราคาเนี้ยผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอน แล้วก็รวมส่งไปเลย สองพันสี่ร้อย คือรวมส่งพร้อมโอนแต่ถ้าเกิดว่าเก็บปลายทางก็เก็บได้นะครับผมปลายทางบวกเพิ่มอีกแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าเป็นปลายทางอ่ะจริงๆอยากให้ลูกค้ามัดจำค่าส่งสักหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่เหลือก็จ่ายปลายทางได้เลย สองพันสี่ร้อย แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรครับผมจ่ายปลายทางทีเดียวเลยก็ได้ครับผมสำหรับคนที่อยู่กทมนนทบุรีสามารถเข้ามาดูของที่บ้านที่ร้านได้เลยนะครับผมอยู่ซอยท่าอิฐซอยสิบแปดนะครับผมโอเคตัวนี้เสียงใช้ได้ถือว่าโอเคมากเลย แล้วก็คอไม่ถือว่าใหญ่มากกำลังดี ส่วน touching ลูกค้าที่ซื้อกีตาร์ไปกับทางร้านอ่ะไม่ต้องกลัวว่าจะ touching จะสูงเล่นแล้วมันจะเจ็บนิ้วตรงนี้ตัดปัญหาไปได้เลยนะครับผม touching อ่ะทางร้านจะจัดการให้เรียบร้อยหมดเลย ตั้งไว้ไม่ให้ไม่เกิน สองจุดศูนย์ แน่นอน ให้แบบสำหรับคนผมรู้ว่าคนไทยเล่นกีตาร์ยังไงหาแบบ Touching ต่ำๆเล่นง่าย ถ้า touching สูงไม่น่าเล่นนะครับผม เพราะว่าจะเล่นแล้วมันจะปวดนิ้ว เล่นไปสักพักหนึ่งก็ไม่อยากจะเล่นแล้ว ถ้าเอาไปทำที่ร้านก็หมดอีก สามสี่ร้อย เลยนะครับผม โอเค ตรงเนี้ยสบายใจได้เลย ทางร้านจัดการเซตให้เรียบร้อยหมดเลย โอเค ตัวเนี้ยเสียงที่ผมเล่นอ่ะจะเป็นผมจะได้ต่อเล่นต่อผ่านกับตู้แอมนะครับผมเสียงตัวเนี้ย อ่า แล้วก็อีกอย่าง สำหรับหลายท่านเลยที่ซื้อกีตาร์มาแล้วก็เอามาซ่อมทางร้านอ่าหนึ่งคือโปร่งไฟฟ้า เอามาเวลาซื้อกีตาร์ตรงเนี้ยเรื่องของการเสียงที่ออก balance ทุกเส้นอ่ะตรงเนี้ยผมจะจัดการให้เรียบร้อยหมดเลยนะ เพราะว่าบางท่านผมเจอหลายรายเลยที่สั่งกีตาร์จาก Lazada บ้างจาก Shopee บ้างพอของเข้ามาสายหนึ่งเวลาเล่นต่อแอมนะสายหนึ่งไม่ดังบ้าง สายสามไม่ดังบ้าง สายจะดังไม่เท่ากัน ตรงเนี้ยทางร้านเราจัดการให้เรียบร้อยหมดเลย ไม่ต้องกลัวแล้วครับผมตรงนี้สินค้า ซื้อซื้อไปก็คือเอาเวลาเอาออกออกไปเอาไปเล่นกับอ่าตู้แอมเสียงจะออกทุกเม็ดทุกเส้นเลย ตรงนี้ผมจะดูแลให้อย่างดีเลยโอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันอีกทีหนึ่ง ตัวนี้น่าเล่นครับ